快乐学中文2大家好同学们好สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับเราซือท็อปอีกแล้วนะครับในตี้จิ๋วเคอร์บทที่ 9 นะครับสำหรับบทที่ 9 ของเราในวันนี้นะครับจะอยู่ในหนังสือแบบเรียนในหน้าที่ 56 นะครับถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยไปเริ่มเรียนกันเลย 韵母เสียงสระนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนเสียงสระกันแล้วก็ฝึกออกเสียงเสียงสระเนี่ยพร้อมๆกันด้วยนะครับตัวแรกนี่ครับ ออกเสียงตามหลักซื้อนะครับอู อีกครั้งนะครับ อู เก่งมากครับไปดูตัวแรกกันเลย อ่านตามหลักซื้อทีละตัวนะครับ ตู อีกครั้งนะครับตู ตัวต่อไปครับทู อีกครั้งนะครับทู ตัวต่อไปนะครับ นู อีกครั้งครับนู ตัวต่อไปครับ ลู อีกครั้งนะครับลู ตัวต่อไปนะครับ บรรทัดต่อไปนะครับกู อีกครั้งนะครับกู ตัวต่อไปครับ คู อีกครั้งนะครับคู ตัวต่อไปครับ ฮู อีกครั้งนะครับฮู เก่งมากครับตัวต่อไปนะครับ จู อีกครั้งนะครับจู เก่งมากครับตัวต่อไปนะครับบรรทัดต่อไปนะครับ ชู อีกครั้งนะครับชู ต่อไปนะครับ ซู อีกครั้งนะครับซู ตัวต่อไปนะครับรู ต่อไปนะอีกครั้งนะครับรู ตัวต่อไปนะครับ จู อีกครั้งนะครับจู ตัวต่อไปนะครับบรรทัดต่อไปนะครับชู อีกครั้งนะครับชู ตัวสุดท้ายนะครับซู อีกครั้งนะครับซู มาดูเสียงสระต่อไปเลยนะครับ อัว ออกเสียงตามเราสี่ครั้งนะครับอัว ไปดูตัวแรกเลยนะครับ กัว อีกครั้งนะครับกัว เก่งมากครับคำต่อไปนะครับคัว อีกครั้งนะครับคัว เก่งมากครับตัวต่อไปนะครับ หัว อีกครั้งนะครับ หัว ต่อไปนะครับ จัว อีกครั้งนะครับจัว เก่งมากครับตัวต่อไปนะครับ ซัว อีกครั้งนะครับซัว ลองมาดูสระต่อไปนะครับ ออกเสียงตามเหล่าซือนะครับอัว อีกครั้งนะครับอัว เก่งมากครับตัวต่อไปนะครับลองมาดูนะครับ ตัว ออกเสียงอีกครั้งนะครับตัว เก่งมากครับคำต่อไปครับ ทัว อีกครั้งนะครับทัว เก่งมากครับตัวต่อไปนะครับนัว อีกครั้งนะครับนัว เก่งมากครับตัวต่อไปครับ ลัว อีกครั้งนะครับลัว ต่อไปนะครับบรรทัดต่อไปนะครับกัว อีกครั้งนะครับกัว เก่งมากครับตัวต่อไปครับ คัว อีกครั้งนะครับคัว เก่งมากครับตัวต่อไปครับ หัว อีกครั้งนะครับหัว ตัวต่อไปนะครับ จัว อีกครั้งนะครับจัว เก่งมากครับตัวต่อไปนะครับ ชัว อีกครั้งนะครับชัว เก่งมากครับตัวต่อไปนะครับซัว อีกครั้งนะครับซัว เก่งมากครับตัวต่อไปนะครับ รัว อีกครั้งนะครับรัว เก่งมากครับตัวต่อไปนะครับ จัว อีกครั้งนะครับจัว ตัวต่อไปนะครับ ชัว อีกครั้งนะครับชัว ตัวต่อไปนะครับตัวสุดท้ายนะครับ ซัว อีกครั้งนะครับซัว เก่งมากครับ มาดูสระต่อไปกันเลยนะครับสระตัวต่อไปนะครับอ่านออกเสียงตามเหล่าซือนะครับไว อีกครั้งนะครับไว ตัวแรกนะครับอ่านออกเสียงตามเหล่าซือด้วยนะครับ ควาย อีกครั้งนะครับควาย เก่งมากครับตัวต่อไปนะครับควาย อีกครั้งนะครับควาย เก่งมากครับตัวต่อไปนะครับหวย อีกครั้งนะครับหวย เก่งมากครับไปดูตัวต่อไปนะครับ จวย อีกครั้งนะครับจวย เก่งมากครับตัวต่อไปนะครับ ช่วย อีกครั้งนะครับ ช่วย เก่งมากครับตัวสุดท้ายนะครับ ช่วย อีกครั้งนะครับช่วย สำหรับสระต่อไปนะครับ วัน ออกเสียงตามเหล่าซืออีกครั้งนะครับวัน มาดูคำศัพท์ตัวแรกเลยนะครับ ออกเสียงตามเหล่าซือนะครับ ตวน อีกครั้งนะครับ ตวน เก่งมากครับ ตัวต่อไปนะครับ ทวน อีกครั้งนะครับ ทวน เก่งมากครับ ตัวต่อไปนะครับ นวล อีกครั้งนะครับ นวล เก่งมากครับ ตัวต่อไปนะครับ ลวน เก่งมากครับ ตัวต่อไปนะครับ ลวน เก่งมากครับ ตัวต่อไปนะครับ กวน อีกครั้งนะครับ กวน เก่งมากครับ ตัวต่อไปครับ ควร อีกครั้งนะครับ ควร เก่งมากครับ ตัวต่อไปนะครับ ฮวน อีกครั้งนะครับ ฮวน เก่งมากครับ ตัวต่อไปครับ จวน อีกครั้งนะครับ จวน เก่งมากครับ ตัวต่อไปนะครับ ชวน อีกครั้งนะครับ ชวน เก่งมากครับ ตัวต่อไปนะครับ ชวน อีกครั้งนะครับ ชวน เก่งมากครับ ตัวต่อไปนะครับ จวน อีกครั้งนะครับ จวน เก่งมากครับ ตัวต่อไปนะครับ ชวน อีกครั้งนะครับ ชวน เก่งมากครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ส่วน อีกครั้งนะครับ ส่วน ไปดูสระต่อไปกันเลยนะครับ ออกเสียงตามหลักซื้อนะครับอวง อีกครั้งนะครับอวง ตัวแรกนะครับ กวง อีกครั้งนะครับ กวง เก่งมากครับ ตัวต่อไปนะครับ ควง อีกครั้งนะครับ ควง เก่งมากครับ ตัวต่อไปนะครับ ห่วง อีกครั้งนะครับ ห่วง เก่งมากครับ ตัวต่อไปนะครับ จวง อีกครั้งนะครับ จวง เก่งมากครับ ตัวต่อไปนะครับ ชวง อีกครั้งนะครับ ชวง เก่งมากครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ชวง อีกครั้งนะครับ ชวง เก่งมากครับ มาดูสระตัวต่อไปกันเลยนะครับ สระตัวนี้นะครับ ออกเสียงตามเหล่าซือนะครับอวน อีกครั้งนะครับอวน เก่งมากครับ ตัวต่อไปนะครับ เยือน อีกครั้งนะครับเยือน เก่งมากครับตัวต่อไปนะครับเจียน อีกครั้งนะครับ เจียน เก่งมากครับตัวต่อไปนะครับเจียน อีกครั้งนะครับเจียน เก่งมากครับตัวสุดท้ายนะครับเซียน อีกครั้งนะครับเซียน นักเรียนเก่งมากเลยนะครับที่สามารถอ่านตามเราซื้อได้ถ้าใครยังอ่านตามไม่ได้ก็ฝึกอ่านทบทวนใหม่นะครับจนจำได้นะครับใครที่จำได้แล้วเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลย 韵母ลองมาดูรูปภาพนะครับแล้วฝึกออกเสียงตามรูปภาพกันดูนะครับรูปภาพแรกนะครับออกเสียงตามเหล่าซือนะครับรูปภาพนี้อ่านว่ากวา อีกครั้งนะครับควา ควาตัวนี้เนี่ยแปลว่าแตงนั่นเองนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ออกเสียงตามเหล่าซือนะครับฮัว อีกครั้งนะครับฮัว ฮัวตัวนี้นะครับแปลว่าดอกไม้นั่นเองนะครับ ตัวต่อไปครับ จัวจื อีกครั้งนะครับจัวจื จัวจืแปลว่าโต๊ะนั่นเองนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ซัว อีกครั้งนะครับซัว ซัวแปลว่าพูดนั่นเองนะครับตัวต่อไปนะครับ รูปภาพต่อไป ชั่ว อีกครั้งนะครับชั่ว ชั่วแปลว่าผิดนั่นเองนะครับ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากใช่ไหมครับแสดงว่าพวกเราเนี่ยเริ่มที่จะเก่งกันแล้ว ซึ่งสือเปียวตารางคำศัพท์นะครับสำหรับตารางคำศัพท์ของเรานะครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาบทเรียนเนี่ยเราสื่ออยากให้พวกเราเนี่ยได้รู้จักคำศัพท์ใหม่ของบทนี้กันก่อนนะครับเริ่มแล้วมาดูคำแรกกันเลยคำแรกนะครับอ่านออกเสียงตามเราซื้อนะครับ กวา อีกครั้งนะครับ กวา เก่งมากครับควาแปลว่าแตงนั่นเองนะครับ คำต่อไปครับคำที่สอง ฮัว อีกครั้งนะครับ ฮัว ฮัวแปลว่าดอกไม้นั่นเองนะครับ ตัวต่อไปนะครับคำที่สามนะครับ คำที่สามอ่านตามเราซื้อด้วยนะครับอ่านว่า จัวจื อีกครั้งนะครับจัวจื จัวจืแปลว่าโต๊ะนั่นเองนะครับเก่งมากครับไปดูคำศัพท์ต่อไปกันเลย คำศัพท์ต่อไปนะครับอ่านออกเสียงตามเราซื้อด้วยนะครับซัว อีกครั้งนะครับซัว ซัวแปลว่าพูดนั่นเองนะครับเก่งมากครับคำต่อไปครับ เจอเกะ อีกครั้งนะครับเจอเกะ เจอเกะแปลว่านี่หรือว่าอันนี้นั่นเองนะครับ คำต่อไปนะครับ ฮั่นหยี อีกครั้งนะครับฮั่นหยี ฮั่นหยีแปลว่าภาษาจีนนั่นเองนะครับเก่งมากครับไปดูคำศัพท์ต่อไปกันเลย คำศัพท์ต่อไปนะครับ คำว่า เจินเมอ อีกครั้งนะครับเจินเมอ เจินเมอแปลว่าอย่างไรนั่นเองนะครับ คำต่อไปครับ เชียนปี อีกครั้งนะครับเชียนปี เชียนปีแปลว่าดินสอนั่นเองครับ และคำสุดท้ายนะครับ หือ อีกครั้งนะครับหือ หือเนี่ยแปลว่าและหรือแปลว่ากับก็ได้นะครับ ซัวอีซัวฝึกสนทนานะครับหลังจากที่พวกเราเนี่ยได้เรียนคำศัพท์ไปแล้วนะครับเราซื้อจะลองดูนะครับว่าพวกเราเนี่ยจะสามารถฝึกอ่านบทสนทนาได้ไหมเอ่ยถ้าไม่ได้เนี่ยลองฝึกอ่านตามเราซื้อพร้อมๆกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย บทสนทนานะครับดูตามเราซื้อทีละบรรทัดนะครับเริ่มจากบรรทัดแรกกันก่อนนะครับออกเสียงตามเราซื้อด้วยนะครับ这个汉语怎么说อีกครั้งนะครับดูจากรูปภาพนะครับเขาบอกว่า这个汉语怎么说นะครับ这个汉语นะครับ怎么说แปลว่า ภาษาจีนอันนี้พูดยังไงนะครับในรูปภาพเนี่ยมันคือรูปภาพอะไรครับ ดินสอนั่นเองนะครับเราก็จะตอบกลับไปในบรรทัดล่างนะครับว่า这个汉语叫铅笔อีกครั้งนะครับ这个汉语叫铅笔เห็นไหมครับเขาถามว่า อันเนี้ยภาษาจีนเรียกว่าอย่างไรนะครับในด้านล่างเขาก็เลยตอบไปว่าอันนี้ภาษาจีนเรียกว่าเชียนปี ก็คือดินสอนั่นเองนะครับยากไหมเอ่ยไม่ยากใช่ไหมครับอ่ะลองไปดูรูปภาพต่อไปกันเลย รูปภาพต่อไปนะครับ เด็กเขาชูอะไรอยู่ น่าจะเป็นกระเป๋าแน่นอนเลยนะครับ ถ้านั้นนะครับลองมาเริ่มดูเลยนะครับในประโยคแรกนะครับ这个汉语怎么说อีกครั้งนะครับ这个汉语怎么说เขาบอกว่าอะไรนะครับ อันเนี้ยภาษาจีนพูดว่าอย่างไรนั่นเองนะครับเรามาดูสิครับว่าเนี้ยภาษาจีนจะพูดว่าอะไรครับบรรทัดล่างพร้อมเราซื้อนะครับ这个汉语叫书包อีกครั้งนะครับ这个汉语叫书包แปลว่าอะไรครับภาษาจีนเนี่ยเรียกว่ากระเป๋าหนังสือภาษาจีนเรียกว่าซูเปานั่นเองนะครับเก่งมากครับภาษาจีนเรียกว่าซูเปานั่นเองนะครับ ยากหรือเปล่าเอ่ยไม่ยากใช่ไหมครับอ่ะลองไปดู บทสนทนาต่อไปกันเลย บทสนทนานี้นะครับดูจากรูปภาพนะครับแล้วเดี๋ยวลอง ฝึกพูดตามเราซื้อทีละวรรคนะครับ我知道了อีกครั้งนะครับ我知道了我知道了แปลว่าฉันรู้แล้ว ซูเปา ออกเสียงตามเราซื้อด้วยนะครับซูเปาแปลว่าอะไรครับ กระเป๋าหนังสือนั่นเองนะครับ จิ้วซื่อ ก็คือจิ้วซื่อก็คือ ซูเหอเปาอีกครั้งนะครับซูเหอเปา เขาบอกว่าอะไรครับฉันรู้แล้วกระเป๋าหนังสือก็คือ ซูเหอเปาใช่ไหมครับ หนังสือกับ ห่อหนังสือก็คือเอาคำว่าซูกับเปาเนี่ยมารวมกันก็เลยกลายเป็นคำว่าอะไรนะครับซูเปานั่นเองนะครับเป็นไงกันบ้างเอ่ยยากไหมเอ่ยสำหรับบทสนทนาในบทนี้นะครับถ้าไม่ยากเนี่ยเราซึ่งหวังว่านักเรียนทุกคนเนี่ยจะเข้าใจในบทสนทนานี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบบทเรียนบทนี้แล้วนะครับเราซึ่งหวังว่านักเรียนเนี่ยจะได้รับความรู้แล้วก็ประโยชน์จากการศึกษาคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วหวังว่านะครับนักเรียนเนี่ยคนไหนที่ยังไม่เข้าใจก็กลับไปฝึกทบทวนนะครับบทเรียนนี้ ให้เข้าใจถ่องแท้อีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่จำได้แล้วเก่งมากครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเราซื้อต้องไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า同学们再见บ๊ายบายเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับ